ไปแล้วครับ รอติดตามนะครับ เด็กเอ็นจะไปเที่ยวไหนครับ วันนี้พาเด็กเอ็นไปเที่ยวนะครับ เด็กเอ็นไปเที่ยวนะครับ <laughs> เด็กเอ็นจะพาไปเที่ยวนะครับ คนเยอะมากครับ รอติดตามนะครับ เด็กเอ็นจะไปไหน พาเด็กเอ็นไปเที่ยวครับ เฮ้ จะพาเด็กเอ็นไปเที่ยวนะครับ รอติดตามครับ ไปเที่ยวไหน เลยครับ เด็กเอ็นครับ พาเด็กเอ็นไปเที่ยวนะครับ ฮันนีมูนครับ ไปฮันนีมูนครับ ไปฮันนีมูนครับ เด็กเอ็นครับ เจอกันนะครับ เด็กเอ็นจะไปไหนครับวันนี้ครับ เด็กเอ็นไปไหนครับ
ไปเกาหลี
เด็กเอ็นขึ้นเครื่อง พาเด็กเอ็นขึ้นเครื่องครั้งแรกนะครับ ตื่นเต้นไหมครับ ได้ขึ้นเครื่องดีใจไหมครับ เด็กเอ็น ไหมครับ ขึ้นเครื่องกับ
มันบ่ได้งามเลย
ขึ้นเครื่องครั้งแรกดีใจไหมครับ
โอ้ย
พาเด็กเอ็นไปเที่ยวครับ สวัสดีครับ เด็กเอ็นครับ ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยแล้วนะครับ พาเด็กเอ็นไปเที่ยวนะครับวันนี้ ไป ไปเที่ยว ลุก เร็วๆ เร็ว เดินทาง ง่วงนอนมากครับ พาเด็กเอ็นมาเที่ยวนะครับ รอติดตามว่าจะไปไหน หม้อไฟครับ หม้อไฟร้อนๆ เลย
มาแต่ตี 5 พุ้น
กิมจิ แล้วก็กับเด็กเอ็นครับ น้ำเก๊กฮวยเย็นๆ ด้วย ว้าว มาแล้วพี่น้อง ข้าวนอกบ้านเลย รอไล่นะ ก็ดีเลยจังเลย กิมจิ
พอละมั้ง
พาเด็กเอ็นมากินข้าวนะครับวันนี้กินอาหารเกาหลี
อืมอร่อย
มื้อแรกของเด็กเอ็นนะครับ
หึ มาสิ ตามมาสิ ช่วงนี้ เย็นเย็น เย็นนะ เย็นเหมือนบ้านเราเลย เย็นเหมือนฤดูหนาวบ้านเรา
มาเลยครับกินข้าว
มาดิ
กินข้าวกับเด็กเอ็นครับ
อยู่ไหนเนี่ย อยู่กับดึกเหรอ พี่อะผ่านได้สบายเลย
อร่อยมากครับมากินข้าวครับ วันนี้พาเด็กเอ็นมากินข้าวนอกบ้าน
ไม่เป็นไรไม่มีเพื่อนเขาไม่ได้ถามถ้าเขาไม่ได้ถามเขาไม่อยากแต่กินข้าวก่อนจะเป็นลมนึกว่าสายการบินเขาจะมีอาหาร
มาเลยครับกินกิมจิ เด็กเอ็นโซน กินซุ่มผักแล้ว
อือหือ
อร่อย
เบื่อ